ลูกดีใจ ลูกดีใจ คิดถึงจังเลย คิดถึงเหรอ โอเค เดี๋ยวไปสวัสดีคุณปู่คุณย่าก่อนเร็วไปลงไปขอบคุณคุณปู่คุณย่าก่อน ไปเอากระเป๋าก่อนไปสวัสดีคุณปู่คุณย่าก่อนลูก คิดถึงไหม
คิดถึง
น้อง เอ๊ะเอ๊ะข้างหลังคิดถึงกันไหม
คิดถึงมาก
คิดถึงมากเหรอไอเดนไม่เห็นหน้า
ถึงมาก
มาให้ดูหน้าใกล้ๆหน่อยสิคิดถึงจังเลยฮะ
คิด
งอแล้วอยู่บ้านคุณปู่คุณย่าสนุกไหมคะ
สนุกครับ
สนุกค่ะเก่งมากกลับบ้านไปหาใคร
ดาดา
โอเคกลับไปหาดาดากันนะ
กลับไปหาดาดากลับไปหาเกียกลับไปหาทุกคนเลย
ดาดาหายยังอะคะ กลับไปหาทุกคนเลย นี่ยืนเลยว้าวนั่นไง เห็นไหม mini heart ส่ง mini heart ส่ง mini heart ให้เรา เดี๋ยวถ่ายดูสิ mini heart ให้เราหน่อย mini heart ดูนะ อ้า